นิชาทำอะไร ฮะ หมีพูเป็นไรลูก หมีพูอื้อเหรอ <laughs> นิชามาอยู่ข้างหลังจะเห็นใครอะลูก นี่มันต้องอยู่งี้ อ่าล้างอื้อเหรอไหนไหนไหนทำไงทำไงล้างอื้อ
เออเสร็จแล้ว
อื้อเสร็จแล้ว ไหนแล้วทำไงคราวนี้
ก็
หอมหรือยังหอมหรือยัง ล้างก้นหรือยังล้างก้นหรือยัง
ก็ก็แล้ว
ล้างก้นยัง
ก็แล้ว
เหรอหอมหรือยังก้นน่ะก้นหมีพูหอมยัง
อีกเอ้ย
ไหนดมสิดมสิ ดมดูหรือยังหอมอ่ะ ไหนดมดูสิ โอ้โหให้ป้าดมลูก
ยะ เออ
อื้อเหรอ
เออสอง
เหรอสองครั้งเหรอ
เออ
โอ้
เออเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะทำไงคราวนี้ทำไง
เออ เออเออเออเสร็จแล้ว
อ่าล้างก้นยังล้างก้นทำไงคราวนี้ล้างก้น
เออ
โอ้โหอื้อสามครั้งเลย
เออเออขาขาแล้ว
แหมท้องเสียหรือเปล่าลูก
โอเค
ท้องเสียเหรอ
มา
ไหนไหนไหนไปไหนคราวนี้ไปไหนไปไหน
ไปค่ะพิม อีเสีย อีเสีย
อะไรลูก โอ้ไปตากให้แห้งเหรอลูก โอ๊ย พี่ก็โดนทำไมอะลูก ปิดด้วยเท้าแล้วก็เปิดด้วยมือนะครับ พอแล้ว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  พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วนิชานิชานิชา